วันนี้มาแนะนำเครื่องดื่มสำหรับนักกีฬาอาชีพค่ะ หรือสายออกกำลังกายค่ะ เครื่องดื่มที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพในทุกเกมของคุณ และไม่ทำลายสุขภาพ Informed Choice เป็นเครื่องหมายประกันคุณภาพสำหรับผลิตภัณฑ์โภชนาการการกีฬาระดับสากล ซึ่งผ่านการทดสอบเพื่อการหาสารกระตุ้นหรือสารต้องห้ามใด ๆ ทางการกีฬา หรือสารปนเปื้อนอันตราย ดังนั้นเครื่องหมายนี้จึงทำให้ผู้บริโภคมั่นใจว่าปลอดภัย ไม่มีสารปนเปื้อนในร่างกายอย่างแน่นอนนะคะ คลิปนี้อยากส่งถึงนักกีฬานะคะ ที่คุณกำลังมองหาเครื่องดื่มที่ช่วยเพิ่มศักยภาพและไม่ทำลายสุขภาพนะคะเราแนะนำ Bios Life E นะคะ ชาเขียวมัทฉะสูตรเฉพาะ ตัวนี้ช่วยเรื่องของเพิ่มพลังงาน เพิ่มความอึด ความสดชื่นกระปรี้กระเปร่า ช่วย balance อิเล็กโทรไลต์ทำให้เล่นกีฬาและไม่เป็นตะคริว เพิ่มพลังงานเพิ่มสมาธิทำให้คุณโฟกัสกับเกม และในการออกกำลังกายเนี่ยร่างกายมันเกิดแบบกรดหรือของเสียเยอะ ตัวนี้มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากนะคะ ตัวนี้มีส่วนประกอบหลายอย่างมากนะคะ มีทั้งตัวมัทฉะ มีบลูเบอรี่ มี resveratrol แล้วก็มีวิตามินและธาตุมากมายนะ มีทุกอย่างเลยแต่ไม่มีน้ำตาล เหมาะกับนักกีฬาอาชีพ หรือคนที่ชอบออกกำลังกายมาก ๆ เลยนะคะ มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ปลอดภัยไม่มีสารปนเปื้อนค่ะ เพราะผ่านการรับรองจาก Informed Choice แล้ว Bios Life E 1 ซอง เพิ่มศักยภาพไม่ทำลายสุขภาพค่ะ ถ้าสนใจคำแนะนำ Bios Life E พิมพ์สนใจแล้วทักมาคุยกันได้นะคะ กดลิงก์ที่ bio ด้านบนได้